สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ มาเจอกันแล้วก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ท่านได้รจนาไว้ในบทสวดคาถาชินบัญชร ดังบทขัดเบื้องต้นว่า ปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพธนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ จงมาปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็จงสำเร็จต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นก็จงมา สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็น พิมพ์พระประธาน นะครับ เป็น บล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวง วิจิตรนฤมล นะครับ อยู่ใน ยุคต้นนะครับ เพื่อนๆเห็น องค์นี้แล้ว ก็คงจะ ดูถึงความงาม คลาสสิกไม่น้อยนะครับ สิ่งที่เราสังเกตเห็นพุทธศิลป์ของช่างหลวงหรือว่าช่างสิบหมู่ทั้ง3ท่านนะครับ เพื่อนๆ FC ถ้าเป็นช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยก็จะมีพระพักตร์ที่เหมือนข้าวหลามตัดนะครับ ใบโพนะครับ ใบโพเลยนะครับนี่ หรือเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ข้าวหลามตัดนะครับ ถ้าเป็นช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย ถ้าเป็นของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์เนี่ย พระพักตร์ท่านนี่จะเป็น กลม มนใหญ่เหมือนผลมะตูม ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นของช่างหลวงวิจิตรนฤมล พระพักตร์ท่านเนี่ยหรือหน้าท่านนี่จะเหมือนรูปไข่นะครับ เป็นวงรีเหมือนรูปไข่นะครับ หรือเรามักจะเรียกว่าเหมือนเมล็ดพริกไทย ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ ถ้าจะมองให้ ดูออกดูง่ายก็เหมือนรูปไข่นะครับไข่เป็นวงรีนะครับ เพราะช่างหลวงแต่ละท่านก็มีพุทธศิลปะที่แตกต่างกัน แต่ก็อยู่ภายใต้โจทย์อันเดียวกันที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้ก็คือพระพุทธรูป ตั้งอยู่บนสามฐานใน กรอบซุ้มระฆังนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับนี่ เอกลักษณ์ของ ช่างหลวงทั้งสามท่านก็ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆช่างหลวงวิจารณ์เจรไนนี่ก็จะซุ้มระฆังก็จะ เรียวเล็กบางอ่อนช้อยชะมดชะม้อยเลยนะครับรวมทั้งองค์พระด้วยถ้าเป็นของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์ซุ้มระฆังเขาก็จะอวบใหญ่ ตัวองค์พระก็จะบึกบึนสุขุมคัมภีรภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์ของช่างหลวง วิจิตรนฤมล ท่านก็จะมาแบบ ระหว่างผ่อนคลายครับดูแล้วสบายตานะครับซุ้มระฆังก็ ไม่เล็กไม่หนาไม่ใหญ่ก็ อยู่ระหว่างกลางนะครับเพื่อนๆสังเกตได้นะครับถ้าเรา ผ่านตามาบ้างเรานึกถึง พิมพ์ใหญ่ของช่างหลวงวิจารณ์นึกถึง พิมพ์พระประธานของช่างหลวงสิทธิ์แล้วก็มา ของช่างหลวงวิจิตรคือองค์นี้นะครับเราก็นึกภาพดูนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่าซุ้มระฆังนี้เป็นโจทย์ที่เจ้าพระคุณท่าน ต้อง บอกว่าต้องมีนะครับต้องมี จะเป็นยังไงก็ตามก็อยู่ที่ว่าช่างหลวงทั้งสามท่านช่างโบราณหรือว่าช่างชาวบ้าน คนในสมัยก่อนเวลาจะทำพระเนี่ยถึงกับแกะบล็อกพิมพ์มาเลยก็มีนะครับเพื่อนๆมีนะครับมีมาในตำนาน แกะบล็อกพิมพ์นำมวลสารเองมาก็มีนะครับ เจ้าพระคุณท่านมา เปิดเนตรให้แล้วก็มาอัญเชิญทวยเทพเทวดาทั้ง 80,000 โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเนี่ยมาสถิตในมวลสารให้ ก็มีนะครับเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยโจทย์เนี่ย ปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเราก็คือ ซุ้มระฆังที่มีพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มระฆังเนี่ยหมายถึงว่า พระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยเปรียบเสมือนระฆังเนี่ยดังไปทั้งสามภพนรกมนุษย์สวรรค์นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วแต่ละบล็อกพิมพ์ที่พระเจ้าพระคุณท่านสร้าง 84,000 องค์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ละบล็อกพิมพ์ถือว่ามากมายนะครับมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ สามฐาน สามฐานนี้ก็เปรียบเสมือนศีลสมาธิปัญญานะครับ เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเรา ฐานแรกก็คือ ศีลศีลแปลว่าปกตินะครับเพื่อนๆสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา หมายถึงว่าท่านจงยังศีลให้บริบูรณ์ท่านจงยังศีลให้ถึงพร้อมเถิด ก็หมายถึงว่าท่านจงเป็นผู้มีระเบียบมีวินัยท่านจงเป็นผู้รักษากฎหมายบ้านเมืองเถิด คำสอนของพระพุทธองค์ให้เราสงบสุขให้เรามีสติอยู่กับการกระทำไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราจึงปกตินะครับถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่นเราไม่ปกตินะครับเราทำผิดกฎหมายเราก็ต้องเดือดร้อนผู้คนก็เดือดร้อนสังคมก็เดือดร้อนนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอากาลิโกนะครับไม่เลือกกาลเวลา 2,565 ปีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ดังนั้นภิกษุก็ต้องรักษาศีล คฤหัสถ์ญาติโยมก็ต้องรักษาศีลนะครับ ดังนี้นะครับ แล้วก็ มาฐานที่สองก็คือสมาธินะ สมาธินี่ก็คือการงาน เราเป็นอะไรเราเป็นครูอาจารย์เป็นทหารตำรวจแพทย์หมอพยาบาลพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนานิสิตนักศึกษาเราก็ ทำหน้าที่ของเราให้ดีนะครับ การทำหน้าที่ของเราให้ดีก็เป็นผู้ที่จดจ่อมุ่งมั่นมานะอดทน นะครับ มีการมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ให้บริบูรณ์เรียกว่าเป็นผู้มีสมาธิต่อการงาน ถ้าทำงานไม่สำเร็จแสดงว่าไม่มีสมาธิแล้วนะครับ เป็นนักเรียนนักศึกษาไม่เรียนหนังสือนี่ก็ไม่มีสมาธินะครับ เป็นครูอาจารย์ไม่สอนหนังสือไปขายประกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีสมาธินะครับ เป็นทหารตำรวจนี่เป็นตำรวจเขาให้รักษากฎหมายทำ กฎระเบียบให้งอกงามให้เรียบร้อยนี่แต่ตำรวจไปนั่งดื่มสุราอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ เป็นทหารเขาให้รักษาดินแดนรักษาประเทศ กลับมา วุ่นวาย ในบ้านเมือง หรือ ไป ทำอะไรให้กับ ประชาชนเขาเดือดร้อน ก็ไม่ได้นะครับทหารจะต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับฝนตกน้ำท่วม อย่างนี้ก็มีแต่ทหารนี่นะครับช่วย <laughs> นะครับน้ำท่วมรถทหารก็ไปช่วยนะครับ ภัยพิบัติต่างๆก็ทหารก็ไปช่วยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ทหารเรียกว่าทหารทำหน้าที่นะครับยามศึกเรารบยามสงบเราก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ทหารก็มีระเบียบมีวินัยนะครับ นั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้มีสมาธินะครับ หมอนี่ก็หมอพยาบาลนี่รักษาดูแลคนไข้นะครับ ไม่ใช่ ไปนั่ง แล้วก็ ทำให้คนไข้ต้องเสียชีวิตหรือไม่สามารถ ดูแลคนป่วยคนไข้ได้นะครับเอา เวลาของตัวเองไป <laughs> อยู่ในคลินิกส่วนตัวอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้นะครับเรียกว่าไม่ทำหน้าที่ไม่มีสมาธิในการงานของตนนะครับ พ่อค้านะครับพวกพ่อค้าวานิชนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยครับมีหน้าที่ทำมาค้าขายก็จะต้อง มีคุณธรรมจริยธรรม ดูแลรักษาสิ่งของไม่ให้แพงนะครับอย่าให้แพงเกินนะครับอย่าให้ประชาชนก็เดือดร้อน ได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินได้ทั้งการงานเรียกว่ามีสมาธิจดจ่อนะครับ ชาวไร่ชาวนาก็ต้องทำไร่ทำนาก็ต้อง ดูแลมัน ใส่ปุ๋ย พรวนดิน ดาหญ้าดูแลไร่นาของตัวเองอย่าให้รกรุงรังให้ วัชพืชข้าวของเจริญงอกงามเติบโตขึ้นมานะครับ คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรานี่เป็นอากาลิโกนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ แล้วก็มาฐานที่3คือปัญญาเห็นไหมครับทุกอาชีพที่ พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาเนี่ยคือต้องมีปัญญานะครับ เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดเห็นไหมครับเพื่อนๆเราจะต้องมีปัญญาพิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดอย่าตื่นข่าวอย่าแตกตื่น ใครว่าอะไรใครกล่าวอะไรต้อง ตั้งสติพิจารณาเหตุผลติตรองใคร่ครวญให้ถ้วนทีนะครับนี่คือ3ฐานที่ พระพุทธองค์ท่านให้กับพวกเรานะครับ พระพุทธองค์ก็คือพุทธะคือเนี่ยนะครับเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ย ที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่านนำมาเป็นปริศนาธรรมเนี่ยนะครับพุทธะแปลว่าผู้รู้นะครับ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเห็นไหมครับรู้ตื่นเบิกบานนี่เองนะครับคือพุทธะ เราดูเนื้อท่านสิครับ เนื้อเกศนี่จดที่ซุ้มระฆังเห็นไหมครับโคนเกศนี่ก็อวบปลายแหลมนะครับพระพักตร์นี่เป็นวงรีเป็นลูกไข่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็มีลักษณะ ซอกรักแร้นะครับทางด้านขวาเราสร้างพระจะยกสูงขึ้นเห็นไหมครับ เนื้อแขนด้านในนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ มือขวาทาบมือซ้ายเพื่อนๆสังเกตดูชายจีวรนะครับ ชายจีวรเนี่ยไม่ใช่จดเป็นการพาดจากข้อศอกลงมาที่มุมหัวเข่านะครับพาดผ่านลงมานะครับ พาดผ่านที่ข้อศอกนี้ลงมาที่ หัวเข่านะครับ แล้วก็ปลายไหมครับนี่ปลายพระบาทตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นนะครับ ทำให้เราได้เห็น แล้วก็ ทำให้เราได้ รู้ได้ศึกษาได้วิเคราะห์ เนื้อหามวลสารที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนื้อหามวลสาร สิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระ ผ่านกาลเวลามา จนแตกหักชำรุดไปนะครับนี่คือปูนเปลือกหอยของแท้เขาก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับปูนเปลือกหอยของแท้เขาก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราเจออย่างเนี้ย เราก็ต้องพิจารณา เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด เห็นไหมครับ ปลอมเจ๊โรงงานเลียนแบบเนี่ยทำไม่ได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ทำไม่ได้นะครับ เมื่อเราไปเจอลักษณะเช่นนี้เราก็ต้องตริตรองใคร่ครวญให้ถ้วนทีนะครับ ด้วยองค์ความรู้ของเราที่มีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เป็นลักษณะสีน้ำตาลไหม้เลยนะครับ ผ่านกาลเวลามา150 ปี160 ปี170 ปี เขาก็ควรที่จะเป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เราจะเห็นเม็ดดำผุดขึ้นมามีรอยรูพุนเลยนะครับนี่รอยหนอนด้นผุดขึ้นในองค์พระนะครับเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้าน หลังกันนะครับด้านหลังท่านเป็นเช่นไรนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆด้านหลังนี้ งามเป็นธรรมชาตินะครับ เหมือนเนื้อบอบช้ำนะครับเพื่อนๆเหมือนเนื้อเน่าเพื่อนๆดูสิครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดหินอ่อนนะครับเกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับ เนื้อพระสมเด็จเนี่ยท่านจะมี2ชั้นเสมอนะครับเพื่อนๆเนี่ยชั้นแรกเปลือกข้างนอก เนื้อชั้นในก็เป็น ปูนเปลือกหอยที่เราเห็นตรงนี้นะครับที่พ่อใหญ่มหาชี เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ผิวพรรณวรรณะท่านเนี่ย ดูฉ่ำนะครับ เนื่องจาก การผ่านเวลามา นานครับเป็นร้อยปี เนี่ยเพื่อนๆเห็นเม็ดไหมครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ ผุดขึ้นมาในองค์พระนั้นแปลกมหัศจรรย์มากนะครับเพื่อนๆเนี่ย มี3เม็ด4เม็ดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับ ซึ่งมันแปลกมหัศจรรย์นะครับไม่น่าเชื่อว่า เม็ดพระธาตุนะครับคล้ายกับหินอ่อนเนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือเปลือกพระชั้นแรกนะครับเนี่ย ชั้นแรกเนี่ยชั้นที่2นะครับที่เราเห็น ชั้นแรกนี่ผ่านลม ผ่านแดดผ่านอากาศมา จึงทำให้เนื้อหามวลสารของพระนี้แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆดูความงามของท่านสิครับเนี่ย คลาสสิกนะครับคลาสสิกมาก เรามาดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างท่านเป็นเช่นไรนะครับ เราศึกษาไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ด้านข้างนะครับ ท่านก็มีลักษณะยุบแยกปริออกเช่นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือเนื้อชั้นในนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือปูนเปลือกหอยชั้นในนะครับ นี่คือชั้นนอกนะครับ ถ้าหลุดออกมาก็เป็นแผ่นออกมาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ หนึกนุ่มแน่นแกร่งเบานะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ความงามของท่าน ดูเนื้อนี่พุนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ องค์หลวง วิจิตรนฤมลนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ